พบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของ HE SAID วันนี้เราอยู่กันที่สยามคันทรีคลับครับ Waterside วันนี้ในส่วนของธีมก็คือ Pin Position หรือตำแหน่งธงนั่นเอง ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าตามสถิติของ PGA Tour โดยเฉลี่ยแล้วในการ approach ระยะประมาณ 100 ถึง 125 หลาเนี่ย ตำแหน่งลูกเนี่ยห่างจากธงเฉลี่ยแล้วประมาณเท่าไหร่ บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับเพราะเรามองเห็นการถ่ายทอดสด ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายก๊วนผู้นำช็อตสวยๆนะครับช็อตที่คนเล่นดีในวันนั้นอาทิตย์นั้นเนี่ยตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหถ้าเวจอยู่ในมือโปรเหล่านี้ 3 ฟุต 4 ฟุตแน่นอน จริงๆแล้วตามเฉลี่ยแล้วระยะที่ผมบอกนะครับ 100 ถึง 125 หลาเนี่ย เฉลี่ยแล้วประมาณ 20 ฟุตครับ 20 ฟุตนี่ก็ ถ้าเราบอกว่าหลาหนึ่ง3 ฟุต 3 6 18 ก็ 6 หลาอยู่นะครับ ไม่ได้ใกล้อย่างที่เราเข้าใจกัน นั่นหมายความว่านะครับในบางกรณีตำแหน่งธงที่อยู่ในตำแหน่งที่อยู่ขอบขอบ กรีนซ้ายก็ดีขวาก็ดีเนี่ย การเล็งไปที่ธง แล้วผิดไปทางที่ไม่สมควรผิดเนี่ย ถึงแม้จะเป็น PGA ทัวร์เองก็มีโอกาสที่จะตีไม่ on ได้เหมือนกัน ถึงแม้จะมีเวจอยู่ในมือ อย่างกรณีนี้ก็คือถ้าท่านผู้ชมมองภาพตามผม ธงจะปักอยู่ค่อนข้างมาทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายมีอะไรบ้าง ถ้าจะตีผ่านไปก็จะมีทรายซ้ายอยู่นะครับ ขอบกรีนทางด้านซ้ายก็ดูแล้วไม่น่าจะถึง 6 หลา แต่ถ้าดูทางขวาพื้นที่ค่อนข้างเปิด วันนี้แหละครับเราจะมาคุยกันตรงนี้แหละว่า สำหรับเราขนาด PGA ทัวร์ระยะ100หลา 125 หลาตีด้วยเวช นะครับ error ยังอยู่ที่ประมาณ 20 ฟุต แล้วเราล่ะ นักกอล์ฟ weekend นานๆซ้อมที นะครับ หรือบางทีออกรอบอย่างเดียวไม่เคยซ้อมเลยเนี่ย การตีเล็งธงอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนัก เพราะฉะนั้นเกมกอล์ฟจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการให้โอกาสตัวเองได้ทำสกอร์ที่ดี ให้โอกาสตัวเองนั่นคือ ปัจจัยนั่นคือหัวใจนะครับให้โอกาสตัวเอง กรณีนี้ถามผมว่าสมมุติเราบอกว่าเรา approach shot ขึ้นไปอยากจะได้เบอร์ดี้เหลือเกิน การเล็งธงถ้าพลาดไปทางซ้าย อาจจะไม่ใช่คำตอบ โอกาสอาจจะหายไปเลยนะครับตกสายซ้าย ตีไม่ on กรีนไหลลงไปนะครับเล่น chip shot เข้ามาก็พื้นที่ตกน้อย การเล่นให้ได้พาร์อาจจะยังยากเลย ไม่ต้องพูดถึงเบอร์ดี้ แต่ถ้าเรามองไปที่พื้นที่เปิดซึ่งอยู่ทางขวาของธงนะครับ ตีตรงไปทางขวาปั๊บ ตรงไปตามที่เล็งก็ไม่มีอะไรครับ on บนกรีนมีโอกาสทำเบอร์ดี้พัตต์หนึ่งครั้ง ตีแล้วดึงเล็กน้อยเผลอๆใกล้ธงด้วย ก็ยังมีโอกาสพัตเบอร์ดี้ แม้กระทั่งตีดันออกขวาไปเล็กน้อยกว่าที่เล็ง ก็ยังสามารถ on ได้ก็ยังได้พัตเบอร์ดี้หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้โอกาสตัวเองคือหัวใจครับของการเล่นกอล์ฟเพราะฉะนั้น อย่ามองที่ตำแหน่งธงอย่างเดียว มองที่พื้นที่เปิด พื้นที่เปิดที่ทำให้เราสามารถที่จะ มีความผิดพลาดได้แล้วยังได้โอกาสที่จะทำสกอร์ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ดี้ก็ดีไม่ว่าจะเป็นพาร์ก็ดี ให้โอกาสตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับมองหาพื้นที่เปิด แล้วท่านจะทำสกอร์ได้ลดต่ำลงอย่างแน่นอน อย่างกรณีนี้แน่นอนครับ ผมก็อาจจะต้องเล็งไปที่กลางกรีน นะครับถ้าไปกลางกรีนตามที่เล็งผมได้พัตเบอร์ดี้แน่นอน ดึงซ้ายไปก็อาจจะใกล้ธงก็ยังได้พัตถูกไหมครับ ออกขวาก็ยังได้พัตเบอร์ดี้เหมือนกัน จำไว้ครับ พื้นที่เปิดคือคำตอบสำหรับ pin position ตรงไหนเปิดมากกว่าไปตรงนั้นเพราะเรากำลังเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ทำสกอร์ที่ดีขึ้น เอาคอนเซปต์นี้ไปใช้ผมรับรองว่าสกอร์ของท่านน่าจะเห็น ดีขึ้นอย่างแน่นอน วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงของ HE SAID ในสัปดาห์ถัดๆไป สวัสดีครับ
ช่วง He Said She Said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง